สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับสมาชิกใหม่น้องแมว เราจะมางอกแมวกันครับทุกคน ก็ได้เวลาเตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่คลองเตยครับ เพื่อไปรับแมวใหม่มาเพิ่มกันนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวขอแวะเข้าเซเว่นเพื่อหาอะไรรองท้องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อ ได้เวลาออกเดินทางแล้วมุ่งหน้าสู่คลองเตยรับแมวใหม่กัน Let's go ขอตัวขับรถก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดหมายรับน้องแมวเลย ตอนนี้ก็มาถึงคลองเตยแล้ว อีกประมาณ 10 นาทีก็จะเจอน้องแมวใหม่แล้ว เดี๋ยวยังไงขอตัวขับรถก่อนนะทุกคน ตอนนี้ได้มาถึงแล้วกำลังรอเขาเอาน้องแมวมาส่งให้อยู่นะ มาถึงแล้วน้องใหม่สมาชิกของเราที่เรากำลังมารับกลับบ้านในวันนี้ ยังไงเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านถึงแล้วก็เดี๋ยวมาดู react น้องใหม่กับอามินกันว่าจะมีปฏิกิริยาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนแล้วไปเจอกันที่บ้านเลยนะ ตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องใหม่กับอามินเจอกันแล้วกำลังนั่งจ้องกันอยู่ ไม่รู้จะตีกันหรือเปล่า น้องกลัวไม่กล้าออก ยังไม่มีชื่อเลย ไม่รู้จะให้ชื่ออะไรดี ใครอยากตั้งชื่อก็ตั้งชื่อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวจะมาเลือกให้ ลองเอาแมวเลียให้เผื่อจะหายตกใจ พี่อามินเห็นน้องแล้วก็ขู่ใหญ่เลย กินก็อยากกินขู่ก็จะขู่ น้องตัวนิดเดียวเอง สงสัยว่าแมวมาจากไหนนั่งจ้องน้องไม่ไปไหนเลยตอนนี้กำลังจ้องอยู่ ตัวจิ๋วเริ่มเดินออกมาสำรวจแล้ว แต่ก็ยังตกใจอยู่บ้างเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่งอามิน ได้ยินเสียงอะไรเป็นไม่ได้เลยสะดุ้งหมด น้องไม่ยอมกินพี่อามินเลยรับหน้าที่กินขนมแมวเลียเองกินซะหมดเกลี้ยงเลย ก็เดี๋ยวปล่อยให้น้องเดินสำรวจบ้านไปก่อน ถือว่าโชคดีไม่ตีกัน ก็ให้ทำความรู้จักกันไปก่อนจะได้สนิทสนมกันเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ